สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำรีวิวน้องอ่าเขาเรียก pencil case นะคะหรือว่าเป็นอ่าซองใส่ปากกา ดินสออะไรพวกเนี้ยนะคะของหลุยส์วิตตองซึ่งอ่าเครื่องเขียนเนี่ยเป็นลายใหม่ของหลุยส์วิตตองนะคะที่กำลังจะออกมานะคะซึ่งหลายประเทศอาจจะน่าจะเริ่มประมาณกลางเดือนมกราคมนี้นะคะก็ชิ้นนี้นะคะ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะข้างหน้านะคะความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่ ห้าถึงห้าจุดห้า เซนค่ะข้างหน้านะคะเป็น monogram canvas นะคะด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะด้านหลังเป็นหนังนะคะแล้วก็มีสองสีให้เลือกก็คือมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะคือเขาเรียกว่าสีน้ำเงินแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเหมือนสีดำเลยนะคะคือไม่รู้ว่ามันน้ำเงินตรงไหนนะคะ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะด้านบนเป็นแบบนี้นะคะเป็นซิปซึ่งส่วนที่เป็นซิปเนี่ยซิปได้หมดถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เก๋มากเพราะเขามีเป็น LV โลโก้แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านฐานเป็นอ่า cowhide หรือว่า vachetta นั่นเองค่ะ มาดูนะคะนี่คือใส่ของให้ดูข้างในนะคะ ส่วนนี้นะคะบางคนเขาจะใส่ hot stamping ตรงนี้นะคะแต่ว่ายังไม่มีเวลาเข้าไปในร้านไปทำนะคะ ก็เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่คือใส่ของไว้เนื่องจากอันนี้ข้างนอกเป็นสีน้ำเงินนะคะข้างในก็จะเป็นสีฟ้าถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นสีแดงนะคะ matching กัน ก็อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นที่ใส่ดินสอนะคะแต่ว่าส่วนตัวแล้วใช้ใส่พวกเครื่องสำอางกระจุกกระจิกนะคะก็มี hand cream นะคะมี nose spray นะคะช่วงนี้ hay fever ที่ออสเตรเลียมียาดมนะคะมีอ่า lip balm นะคะแล้วก็มี lip glow ของ Dior นะคะก็มีแค่นี้นะคะที่ใส่อยู่ แต่ว่าหลายๆคนนะคะก็ บอกว่าเอามาใส่เป็นพวกเครื่องสำอางที่เป็น brush นะคะพวกแปรงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนคิดว่าจะใช้เวลาเดินทางเหมือนกันนะคะแปรงแต่งหน้าก็อย่างเช่นอันนี้ค่ะเป็นของ Tom Ford นะคะก็ใส่ได้ มันแล้วแต่นะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะของ Bobbi Brown นะคะเขายาวกว่ายี่สิบเอ็ดเซนนะคะเขาใส่ไม่ได้นะคะ แล้วก็มีแปรงที่ฮิตๆนะคะให้ดูแล้วกันแปรงที่เขาฮิตๆกันนะคะก็จะเป็น แม็ก นะคะสองชิ้นนี้ทาตานะคะก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็นี้เป็นอ่าแปรง foundation นะคะของ Chanel ใส่ได้เหมือนกันนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถใส่พวก อ่าเขาเรียกอะไรอ่า ดินสอเขียนคิ้วนะคะ อ่าเขียนตานะคะหรือว่าพวกอ่าอายไลเนอร์อะไรเงี้ยได้นะคะ ก็ใส่เข้าไปในนี้ได้นะคะคิดว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอาจจะเอาไว้ใช้เวลาเดินทางใส่ของเครื่องสำอางพวกนี้นะคะแล้วก็ปิดได้สบายๆนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่บวมไม่อะไรเลยนะคะ อีกอย่างนะคะเนื่องจากเขาบอกว่าเป็น ใส่ดินสอปากกาอะไรนะคะนี่ก็คือใส่ดินสอปากกาให้ดูนะคะคือใส่ได้ธรรมดา นะคะก็อยู่ที่การนำไปใช้ส่วนตัวนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ย คิดว่าใส่ของกระจุกกระจิกเครื่องสำอางระหว่างวันอะไรเนี้ยกำลังพอดีเลยนะคะแล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะคะ อยู่ที่ว่าตัวเองชอบแบบไหนมากกว่านะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบเครื่องเขียนนะคะ ก็ตื่นเต้นมากนะคะ เวลาที่ได้ยินข่าวว่าหลุยจะออกอุปกรณ์เครื่องเขียนออกมานะคะ ก็ที่เห็นก็จะมีพวกอ่าเนี่ยค่ะถุงใส่ดินสอแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอ่าโน้ตบุ๊กนะคะ มีอ่าดินสอนะคะ มีที่ใส่แบบว่าเป็นเขาเรียกอะไรแบบที่ใส่ปากกาที่เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆกับคัพอะค่ะ ก็รอดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะอ่าข้อดีนะคะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็ชอบ monogram อยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่น่ารักน่าใช้มากๆเลยทีเดียวนะคะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเหมือนสมัยเราแบบอยู่โรงเรียนประถมมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีพวก iPad อะไรพวกเนี้ยก็ยังเขียนเยอะอยู่นะคะ ก็ทำให้ความรู้สึกในวัยเด็กเนี่ยกลับเข้ามานะคะ ก็เลยชอบมากๆเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้อ่าข้อเสียนะคะ อาจจะอยู่ที่ราคานะคะ คือชิ้นนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจตัวเลขเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าราคาประมาณนี้ ข้อเสียอย่างนึงนะคะ หลายคนอาจจะไม่ชอบส่วนที่เป็น cowhide หรือว่า vachetta นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ถือว่าเป็นข้อเสียแต่อย่างใด เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบตอนที่เขาเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะค่ะก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับของชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยพูดกันได้ทาง Instagram จะง่ายสุดนะคะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าจะถามอะไรเนี่ยโพสต์ในรูปล่าสุดที่ลงจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าเวลาโพสต์รูปเก่าๆแล้วเนี่ยหาคอมเมนต์ไม่เจอนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ได้ตามชมคลิปกันมานะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ